สบายดีตอนเช้าท่านปุทุหลังจากพระสงฆ์เพื่อนสันเพลแล้วเพื่อนก็นจะไปไปทำบุญเนาะไปแจกไปแจกอาหารไปแจกทานหรือว่าไปแจกอาหารให้าซาบาลที่อยู่นอกลีกซอกลีกซาบาลที่อยู่นอกเนอะเรียกว่าคันทรีไซด์ที่เขา บรค่อยมีอาหารกันเราจะไปแจกทานกันเดี๋ยวไปบึ่งบรรยากาศว่าเป็นอะไรเน่ไปกันเลยเมื่อน,นี้เขากำลังไปใส่คือว่าไปแจกของให้ประชาชนอยู่ตังเข็เข็นอกประมาณห้าสิบศูยเมื่อนี้ ก็นที่ีเครื่องแห้งก็ต่มี่นี่พวกน้ำมันพวกออผงแป้งจปาาปงจปาตีแล้วก็มีข้าวสารแป้งจจปาตีแล้วก็ข้าวสาร์พวกจะเต็มหลังรถไปไปเรา,าไปวีอาร์อ e going? <laughs> we are going across of Niranjana Bakrawar Village for distributing some Like uh, food items. Food item, Nasta? Yeah. Right. Now, now we are going there. Ah, okay, okay. ที่จะดิ้นรนดิ้นรนก็จะดับไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว

वैसे हम चार को ले लेते हैं हां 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 बात बोली नहीं नहीं थैंक यू करी मिल गए थैंक यू करी हां कर दे ये जो के देना नहीं

धन्यवाद तने एकरा ना है ओकरा में ना है एकरा में दखल देल करना है ये कोना है का समय हम मां का कलान खा कलारा

อย่างเรียนเลยค่ะอย่างเรียนเรียนเรียนจะทำดิดไปเรียนจะทำดิดไปเลยอย่าไปให้ทำดิดมันชิดเขาหุ้มใส่ไหม ้ต้องเรียนแถวกนนะถ้าเรียนแถวหุมใเจ็บไปแล้วปูมาเจ๊นีนเจ็บซ้ำมันหุ่มใเข่าหุ่มใช่เนาะเอาบสปาร์โทษมาแล้วก็มาเลียนมาแล้วขอกระเล่นกลับแตเลียนไม่เมื่อไหร ขนมนาโยังอยู่เด้เยนมู่บ้านนี้เป็นมู่บ้านทางมาบ้านนางสุสานะ วินแชของคนพิการที่เป็นแนบนี้เลยสามล้อเป็นรถอันที่หมุนน้าวูดอุ่หลานเล่าแล้วไหม ตอนนี้เขามาจะเอ๋เอาได้เขามาจับจูดให้ขันเขามาบอกบอกก่อนแห้งติ๊กก็จะเตรียมตัวแห้งสิมาอันนั้นหลายกว่านี่ข้าสิให้บททันเนาะมันจะเป็นเกิดกลาหุนความวุ่นวายเป็นอันนี้หน้าอินเดียเป็นธรรมดา ยิ <OR egg wiggle noise> ้มไปเปิดเยได้ของเลยยานยานเอาเข้าไว้นี่เอาไปหงัวควายเถียงกันแล้วเถียงกันแล้วผู้ได้ผู้ก็ได้ จกคเาสิว่าน่่โอ้มีรถฟร์ดละลี2สองคันมาสดนกัน ตตนอนี้เก่าหันม,มาอยู่ช่างแนี่ยิช่าแล้วหุมม่มอ่ะลงแถวแล้ว เลียนแถวใครเลียนแถวกันยังกันยังมาหุบมือเกาอยู่อ๋อบม่เข้าใจมันได้ไหมกระเซสนาชิมาอีกมีคนพื้นที่มานำเนาะเสร็จโอ้เด็กน้อยลูกเล็กเด็กแดงก็มา

อยู่ทั้งนอกนอกเขากรบโปงในัสกันหอกเขา,าก็ยกอยู่บนนอกพขกน้าหมากสีน้ำตากินเงี่ยเซตไหลมาแล้วไหลมาแล้วไหลมาไ,ไปก่อนก็ไปความบุญวายจากการมา,าแจกทานนะแจกอาหาร เป็นพวกน้ำมันคองกินของยู่แป้งนะคนอินเดียเขาจะเอาแป้งเฮ็ดจับปติพอละพอคณะป้องกันไปนี้ยังปิดประยานหุ้มบอกบอกให้เลียนแถวนะก็บอกเลียนจากเทื่หุ้มเป็นธรรมดาเนาะการมาอาการประแจกทานแต่ละบ่อน,นี่ต้องห้ามบอกเขาก่อนนะถ้าบอกเขาก่อนนี่แห้งหลายมาละจะอีล้ว,ลวให้รู้ ขนาดนี้ยังอยากขี่โกงอยากขี่โกงอยากมากลับคืนมาเอาอีกคือเก้าคันบอกให้คนพื้นที่เนาะจากในบ้านไปซะในบ้านแนวโฮมไปซสเท่าแกแนโฮมเมียไปซะเหมือนคือประมาณจัดการนี่คันบ้านเอาอันนี้โบโซนกันแล้วหุ้มกันแล้วตายเอาไหมเกิดๆๆเกิดเกิดกลาห่นแล้ว,วเกิดซุลมุนแล้วเซตหุ้มกันเลย ตายนะนี่แหละเป็นอย่างคุนิเดียวพอจะเยียบกันตายนะอเนาะหมาอบัวฟังเลยหมาอบัวฟังกันเลยมุ่นอุ้ยปุ้ยกลองขนมน,นะพากันได้แล้วก็แตกนะแตกหนีนะอ๋อทางนี้ก็มาเตรียมสชม,มาหจบทาน,นี้แหละ การแจกทานมื่อนนี้กับสนับสนุนโดยลาว u d d h i s t International Foundation หรือว่าเป็น, Trust How, น How, ทรัสต์ของสาวพุทธลาวเฮานี่แหละสาวุทธลาวเฮาทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศทุกคู่ทุกคนที่สนับสนุนในการมาแจกทานอันนี้ก็เขาแจกทานมาตลอดแต่ว่าบริษัทถ่ายวีดีโอแต่ว่าอาจารย์เพื่อก็โพลลงตลอดไปเบึ่งได้อยู่เพจของวัดลาวอินเตอร์พุทธคญาน มือน,นี้ก็ขอจบการถ่ายวิดีโอการแจกทานแต่เพียงเท่านี้ก่อนสบายดีทุกคู่ทุกคนขอให้ทุกท่านมีความสุขและปลอดภัยจากโควิด -19 เมื่อละบัดหุ่มเป็นหุ่ม 我说：“捕鱼时间